ที่เจอที่จินหลิงที่ยานนาวาตอนนี้เราเจอต้นสายเขาว่าเขาเอาเข้ามาได้ยังไง
ตอนนี้ตำรวจตรวจสอบกำลังให้ไล่อยู่นะครับ เราไล่รถได้แล้วนะไล่ตอนนี้ก็ ยังไม่ทราบว่าเอามายังไงนะครับแต่เราไล่ กำลังไล่อยู่นะเดี๋ยวขอเวลาหนึ่งเราไล่รถไล่อะไรอยู่ตอนนี้นะครับนะครับผม
ในกรณีที่เราจับตาเต้าอะค่ะที่เขาไป ตัดนิ้ว
ตัดนิ้ว
ที่พัทยาคือตอนนี้เราจับได้หนึ่งคนแล้วที่เหลือเราขยายผลทราบตัวหรือว่ามีการยังไงบ้างไหมคะ
ตอนนี้เราทราบที่เหลือแล้วนะครับ ทราบที่เหลือแล้วเดี๋ยวกำลังเช็คข้อมูลอยู่เพื่อจะเอาตัวนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเราทราบชื่อแล้วว่ามีใครที่เกี่ยวข้องบ้างนะครับนะเดี๋ยวขอเวลาให้ช่วยสืบสวนทำงานนิดหนึ่งนะครับ
แล้วเขาเกี่ยวข้องกับขบวนการของชาวจีนในเรื่อง
ตอนไอ้พวกนี้จะไม่เกี่ยวกับชุดนี้ แต่พวกนี้เป็นพวกที่พวกนี้ก็คือเป็นผู้อาชญากรนะครับแล้วก็เข้าเมืองมา สองกลุ่มเนี่ยรู้จักกันแต่ก็ทะเลาะกันเรื่องผลประโยชน์คือเรื่อง น่าจะเป็นเรื่องคอลเซ็นเตอร์ คือชุดนี้น่าจะทำคอลเซ็นเตอร์ในต่างแดนในประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็เข้ามาเมืองไทยนะก็ มาทวงหนี้กันว่างั้นเถอะนะครับ นะก็จะเห็นเหมือนต.ศาสตร์บอกว่าพวกนี้เนี่ยนะครับเข้ามาโดยใช้วีซ่านักเรียนเห็นไหมครับเดิมเข้ามาโดยใช้วีซ่านักท่องเที่ยวต่อมาเมื่ออยู่เกินก็เปลี่ยนวีซ่าเป็นนักเรียน นะครับก็ไปใช้มูลนิธิหนึ่งแล้วก็จดเป็นวีซ่าของนักเรียน แต่ว่า ตัวไม่ได้เรียนนะเพราะเป็นอาชญากรนะเพราะฉะนั้นวันนี้ถึงได้เน้นย้ำว่าตม.ต้องเข้มแข็ง นะครับถ้าตม.เข้มแข็งพวกนี้ก็อยู่ไม่ได้ นะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวส่วนนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับนะก็เดี๋ยวมาไล่ต่อนิดหนึ่งนะครับครับผม ครับครับพี่ชูเชิญครับพี่ชูมีเชิญเลยครับพี่
คือผมไม่ได้มาขัดจังหวะแต่ว่าอยากจะมาชื่นชม ในฐานะที่ผมเป็นคนเปิด เผยเรื่องเกี่ยวกับทุนจีนสีเทา และผมก็เห็นว่าทางตำรวจโดยท่านรอง ต่อศักดิ์แล้วก็ท่านรองโจ๊กเนี่ย ได้ทำงานได้อย่างรวดเร็ว ผมมาชื่นชม เพราะผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นอันตราย ต่อประเทศไทยต่อเศรษฐกิจต่อสังคม เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ย ถ้าไม่มีคน สนับสนุน คนจีนต่างๆเหล่านี้ ไม่สามารถกระทำการได้แบบนี้ และที่เป็นปัญหาคือ วันนี้ท่านมาท่านจัดการได้อย่างรวดเร็ว คำถามของประชาชน ก็จะถามต่อว่าเอาแล้วแต่ก่อน หน้านี้ ทำไมไม่ได้จัดการปล่อยให้คนต่างๆเหล่านี้เติบโตจนกระทั่งใช้กฎหมายมาเป็นเกราะป้องกันเช่น เอาวีซ่า เรียนภาษามาบังหน้า มีทนายคอยปกป้อง อ้างว่ามีใบอนุญาต ทั้งที่จริงๆใบอนุญาตนะใบอนุญาตร้านอาหาร นะและการขายยาเสพติดภายในพื้นที่เนี่ยคือจริงๆเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ารับรู้กันโดยทั่วไปในหมู่คนเที่ยว วันนี้ผมเลยมาชื่นชม ไม่ได้มาแย่งซีนนะครับเพราะว่าผมมาชื่นชมท่านต่อศักดิ์กับท่าน บิ๊กโจ๊กรองโจ๊กเพราะว่ายุคนี้กลายเป็นยุคเปลี่ยนใหม่ ว่า พูดไปแล้วเฮ้ยตำรวจก็เอาจริงเว้ย ก็แสดงว่าคงจะมี คำสั่งจากข้างบนมาทั้งท่านผบ.ตร.ไปถึงท่านนายก ผมก็คิดว่าท่านนายกคงเล็งไว้แล้วละ ได้จังหวะ ซึ่งบุคคล ที่จะต้องจัดการเนี่ย ผมก็ question mark ไว้แล้วกัน นะครับอันนั้นคงจะต้องเป็นหน้าที่ของท่านไม่ใช่หน้าที่ของผมผมมีหน้าที่แค่ เปิดเผย และผมก็ไม่กลัวตาย เรียกผมว่าองคุลีมาน แล้วก็ไม่ได้อยาก มีเอาใครมาติดต่ออะไรผมติดต่อท่านโจ๊กกับท่านต่อศักดิ์เลยนะอย่ามาติดต่อผม